กรุงเทพและปริมณฑลศูนย์กลางของประเทศไทยที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มีจำนวนประชากรตลอดจนความต้องการเดินทางเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วพร้อมทั้งสนับสนุนการติดต่อการค้าและธุรกิจให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด รวมถึงความตระหนักด้านการประหยัดพลังงานและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รัฐบาลจึงกำหนดแผนการพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะเร่งด่วน 10 สายทาง โดยมอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการใน 3 สายทาง คือ สายสีแดงเข้ม ธรรมศาสตร์มหาชัย เชื่อมต่อการเดินทางในแนวเหนือใต้ สายสีแดงอ่อน ศาลายาหัวหมาก เชื่อมต่อแนวเส้นทางตะวันออกตะวันตก และแอร์พอร์ตเรลลิงก์พญาไท มักกะสัน สุวรรณภูมิ เชื่อมต่อพื้นที่ใจกลางเมือง สู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยมีโครงการจะต่อขยายสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองในอนาคต ทั้ง 3 สายทางนี้จะเป็นเส้นทางสำคัญที่เชื่อมต่อการเดินทางระหว่างกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงในแนวเหนือใต้และตะวันออกตะวันตกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างไปแล้วในส่วนของสายสีแดงอ่อนช่วงบางซื่อตลิ่งชันระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร สำหรับโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตเป็นส่วนหนึ่งของสายสีแดงเข้มธรรมศาสตร์มหาชัย จุดเริ่มต้นโครงการเริ่มต้นจากบริเวณสามแยกประดิพัทธ์ไปตามแนวเส้นทางรถไฟสายเหนือ ประกอบด้วย 10 สถานี ได้แก่ สถานีกลางบางซื่อ สถานีจตุจักร สถานีวัดเสมียนนารี สถานีบางเขน สถานีทุ่งสองห้อง สถานีหลักสี่ สถานีการเคหะ สถานีดอนเมือง สถานีหลักหก และสถานีรังสิต รวมระยะทางประมาณ 26.3 กิโลเมตร ที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลงนามจ้างผู้รับเหมาและดำเนินการก่อสร้างไปแล้วในส่วนของสัญญาที่ 1 งานโยธาสำหรับสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุง และสัญญาที่ 2 งานโยธาสำหรับทางรถไฟช่วงบางซื่อรังสิต และในวันนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของโครงการในพิธีลงนามว่าจ้างผู้รับเหมาโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตและบางซื่อตลิ่งชันสัญญาที่ 3 งานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลรวมทั้งจัดหาตู้รถไฟฟ้า ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และ มิตซูบิชิ ฮิตาชิ ซูมิโตโมคอนซอร์เทียม ซึ่งเป็นการผนึกกำลังร่วมกันของบริษัทระดับแนวหน้าของประเทศญี่ปุ่น 3 บริษัท ประกอบด้วย Mitsubishi Heavy Industry บริษัทชั้นนำด้านวิศวกรรมของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีประสบการณ์ในการก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนโครงการต่างๆทั่วโลก ฮิตาชิ บริษัทผู้ผลิตชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น ผู้นำเสนอเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ระบบรถไฟที่เป็นเลิศสำหรับระบบขนส่งทางราง และซูมิโตโมคอร์ปอเรชั่นหนึ่งในบริษัทชั้นนำด้านการค้าและการลงทุนของประเทศญี่ปุ่น ที่มีสำนักงานอยู่ทุกภูมิภาคทั่วโลกเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่แตกต่างและหลากหลายในแต่ละภูมิภาค โดยสัญญาที่ 3 จะครอบคลุมในส่วนของงานออกแบบและก่อสร้างรางรถไฟ ระบบไฟฟ้าและส่งกำลัง ระบบอาณัติสัญญาณ ระบบติดต่อสื่อสาร ระบบจัดเก็บค่าโดยสารอัตโนมัติ และตู้รถไฟโดยสาร ภายใต้มูลค่าสัญญา 32,399 ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินการ 4 ปี จากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของ Mitsubishi Hitachi Sumitomo Consortium จะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จนำไปสู่การยกระดับการเดินทางในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่มีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนไทย และเป็นกุญแจสำคัญที่สนับสนุนการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต